บรรยากาศ ดูกันเลย ลมแบบลมเย็นหนาว เบิ่งเต็นท์ <laughs> เต็นท์มากันลมค่ะ เต็นท์กะสิปลิว ต้องเอาของหนักๆ มาอันกันไว้ ฮะ It's cold ไหมนก ฮะ โอ้ย อนกหนาวเบิ่ง เสื้อแขนยาวให้ใส่กะบ่ใส่ซั่นล่ะ ให้ใส่เสื้อแขนยาวกะบ่ใส่
Come out.
เอามากัน กันลมซื่อๆ กะสิปลิวอะ แดดมันจะใส่ละ นกพิจิตร พิราบ พิราบ นก
Mama,
ฮะ Mama, come inside นก